ณ กระท่อมกลางป่าหลังหนึ่ง มีพี่น้องชายหนุ่มสองคน อาศัยอยู่กันมานาน หาเลี้ยงชีวิตด้วยการปลูกพืชสวนไร่นา ตามประสาบ้านป่าบ้านดง ในวันหนึ่ง มีพระราชาหลงป่ามาพระองค์หนึ่ง เดินมาถึงบ้านชายหนุ่มพี่น้องทั้งสอง และทรงได้พักที่นั่น เมื่อพระองค์จะเสด็จกลับ ชายหนุ่มพี่น้องจึงเดินไปส่งพระองค์ เพื่อที่จะไม่ให้พระองค์หลงป่าอีก พระองค์ทรงซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก และบอกให้พี่น้องสองคนนี้ไปเยี่ยมเยียนพระองค์บ้าง กาลเวลาผ่านไป ชายผู้พี่ขณะออกไปทำงานตามประสา แต่ก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นฝูงวัวกำลังเหยียบย่ำพืชสวนที่เขาปลูกไว้เป็นจำนวนมาก ด้วยความโกรธ เขาจึงมองหาก้อนหินที่อยู่ใกล้ตัว แล้วปาไปที่วัวทันที โดยหินที่ปาไปนั้น ก็ไปถูกหัววัวจนทะลุออกไปอีกข้าง อย่างน่ากลัว และวัวก็ตายลงทันที เขาตกใจมาก จึงนำหินที่ปาใส่วัวกลับไปหาน้องชาย และเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้น้องชายฟัง เมื่อน้องชายดูหิน และพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ก็เห็นเหล็กที่โผล่จากก้อนหิน เขาจึงนำไปถลุง และตีเป็นมีด เพื่อที่จะนำไปถวายพระราชาอย่างตั้งใจ เพราะเห็นว่าเนื้อเหล็กเป็นเนื้อที่หาได้ยากยิ่ง พระราชาเห็นสองพี่น้องมาเยี่ยม ก็ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี ก่อนกลับนั้น พี่ชายจึงกราบทูลถวายมีดเหล็กน้ำพีนี้ ให้แก่พระราชา แต่พระราชาก็ไม่รับ เพราะไม่เห็นเป็นประโยชน์กับตัวเอง แต่ทรงให้พี่ชายและน้องชายคู่นี้ ได้นำกลับไปใช้ในบ้านของตนเอง ทำให้พี่ชายน้อยใจพระราชามาก ที่ไม่ทรงรับสิ่งของที่ตนเองและน้องชาย ตั้งใจทำให้แก่พระองค์ เขาจึงได้เดินลากมีดผ่านกลางท้องพระโรงไป ด้วยอานุภาพของความคม จึงทำให้ท้องพระโรงแยกออกเป็นสองซีกตามรอยลาก ทหารจึงได้นำความกราบทูลพระราชา จึงทำให้พระราชา นึกอยากได้มีดเหล็กน้ำพีนี้ให้จงได้ เพราะเห็นอานุภาพของมันแล้ว พระราชาจึงบอกให้ทหารตามไปขอมีดจากพี่น้องสองคนนั้น แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว พวกเขาได้ทิ้งมีดเหล็กน้ำพีลงไปในบ่อน้ำแล้วนั่นเอง พระราชาจึงได้ให้ทหารลงไปงมหามีด แต่ทหารที่ลงไปงม ก็ถูกคมมีดเสียชีวิตคนแล้วคนเล่า จนถึง สามพัน คน ที่บริเวณนี้จึงใช้ชื่อว่า วังสามพัน และในที่สุดพระราชาก็ได้มีดเหล็กน้ำพีสมใจ และทรงนำมาเป็นพระแสงอาวุธส่วนพระองค์ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องบ่อเหล็กน้ำพี้ ในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผม ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ